ปลาช่อนที่นี่อวบอ้วนตัวใหญ่ใหญ่จริงฮะตัวเกือบคนเท่าคนอุ้มแล้วฮะ ดูแขนดีกว่านี้ นั่น นั่นอันนี้เรียกแล้วเหรอครับ อ๋อยัง
ครับ
ดูการขั้นขึ้นปลานะครับอันนี้จะเป็นถังเฉพาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเริ่มร้อนแล้วนะ
ต้องร้อนครับต้องออกมาครับ
ผมก็เริ่มเริ่มเริ่มร้อนนะเอ้ยเคยใช้ต้นอ้อยบ้างไหมฮะ
ต้นอ้อย
เออ แล้วต้นอ้อยก็คือไอ้นี่แล้วนะ
ใช่ก็เขาต้องไปบีบน้ำออกอะพี่อีตักครับ
ถามอะไรวะ
<laughs> ดูเนื้อ
โอ้ยดูครับเพราะมันมันแยกกันอย่างนี้เลยนะ
ใช่
มันม้วนมาให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ดูครับดูความฉ่ำดูผิวดูผิวเหลืองธรรมชาตินะครับอันนี้
ใช่
เห็นความนุ่มอยู่ฮะดึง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 นี่ ฟินฟินฟินอร่อยมากโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนอกจากแค่ อบชานอ้อย
หากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
อันนี้ถือเป็นปลาไซส์เล็กฮะแล้วก็มีปลาไซส์ใหญ่โอ้ยครับแล้วที่เห็นนี่คือไม่ใช่ปลาไหลไม่ใช่ปลาหมึกแต่นี่คือปลาช่อนไม่ใช่สิงห์บุรีแต่นี่คือสุพรรณบุรีสวัสดีครับวันนี้เรามาเปิดรายการกันที่นี่ครับสุพรรณบุรีที่นี่เขาบอกว่าเป็นเขตที่เรียกว่ามีคนอยู่น้อยที่สุดนะ สองพี่น้องแต่ไม่เคยมีใครบอกเลยว่าสองพี่น้องเนี่ยเป็นพี่น้องผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นฝาแฝดหรือเปล่าเออแต่ช่างเถอะครอบครัวเขาปล่อยเข้าไปเขาอยู่กันดีแล้วประเด็นคือเรามาเรื่องปลาช่อนครับจะบอกว่าปลาช่อนที่นี่มีความโห อวบอ้วนตัวใหญ่ ขนาดเขาว่าเล็กนะผมยังบอกเลยว่าเล็กของเขาคือกิโลนะครับคุณอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเลยเพราะว่าแถวแถวนี้โทษครับพี่เชิญครับ <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่อร่อยด้วยกรรมวิธีที่เขาเรียกว่า อบ หน้าอบเกลือเหรอเฮ้ยไม่ใช่หรอกอบอะไรอบชานอ้อยบอกเท่านี้ไปดูกันต่อดีกว่าว่าเขาทำกันอย่างไรเชิญครับ เฮ้ยไปดูปลาก่อน มาถึงแพปลาชื่อแพนะฮะ
บอยแพปลาค่ะ
บอยแพปลาบอยเป็นชื่อของ
แฟน
แฟนนะฮะแล้วเจ้าของจริงๆคือคุณชนทิชา
ค่ะ อ่า ไม่ค่ะคือทำด้วยกัน
ทำด้วยกันคุณชนทิชาครับมาถึงตรงนี้บอกว่าอันนี้มาถึงบ่อปลาเขาบอกว่าที่นี่เป็นปลาช่อนอย่างเดียว
ปลาช่อนค่ะอันนี้เป็นแพปลาช่อนล้วนค่ะ
ทำไมเขาบอกว่าสิงห์บุรีก็ช่อนเยอะทำไมสุพรรณถึงเยอะอืม
สุพรรณนี่ก็เป็นแหล่งคือแหล่งเพาะเลี้ยงปลาช่อนอยู่แล้วค่ะตั้งแต่สมัยก่อนเลยค่ะ
เออ คือสุพรรณก็ปลาเยอะ
ใช่ค่ะ
อย่าคิดว่าแค่สิงห์บุรีนะครับนะถ้าใครไม่เคยเห็นปลาช่อนสุพรรณมาดูในนี้เลยดีกว่าตัวขนาดเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ปลาเผาปลาโล
อ่า
ค่ะ
ปกติเรากินปลาช่อนกันในกรุงเทพไม่ค่อยเห็นไซส์นี้นะครับ
แต่ว่าเวลาเผามันก็จะตัวย่อมลงนะคะแต่ว่า
โอ้มันจะหมดแล้วฮะ
ใช่ค่ะปลาเผาคือส่งกรุงเทพก็ไซส์นี้เลยค่ะ
อ๋อไซส์นี้
บางร้านเขาก็จะใช้ตัวย่อมคือไซส์แปดเก้าอะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะแปดเก้าขีด
เออพอพอย่างปุ๊บมันก็จะหดลงไปอีก
ใช่ค่ะ
เลี้ยงนานไหมอย่างนี้
อันนี้ไซส์นี้ก็จะประมาณอย่างเก่งก็แปดเดือน
โอ้แปดเดือนก็ไม่ใช่น้อยนะ
ค่ะ แปดเดือน
อันนี้เขาขายเป็นตัวหรือขายเป็นโลฮะ
ขายเป็นกิโลค่ะ
กิโลละ
ร้อยสี่สิบขึ้นเลยค่ะ เราได้กำไรน้อยมาก
น้อยมากแต่เราอาศัยปริมาณเอานะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราเอาใส่ปริมาณเยอะ
มัน ครับอันนั้นคืออะไรฮะ
อันนั้น
ที่กำลังว่ายอยู่นั่นโอ้โหโอ้โห
อันนั้นคือปลาปลาโลเหมือนกันค่ะ
ปลาโลเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
นี่นี่อย่าจับปลาสองมือเห็นไหมเห็นไหม จับปลามือเดียวอยู่เลย
อันนี้คือไซส์ใหญ่
สุดยอดอันนี้ไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ค่ะ
โอ้ยอันนี้อ้วนเลยนะครับ
อ้วนมากค่ะ
โอ้โหนี่ครับโอ้โหนี่อ้วนเลยนะครับอันนี้ประมาณกี่โลครับโลกว่า
ใช่ค่ะ โลกว่าค่ะ โลขีดโลสองโลสาม
โอ้โหดูครับใหญ่จริงฮะตัวเกือบคนเท่าคนอุ้มแล้วฮะ
ค่ะ
ดูแขนดีกว่านี้โอ้ดูแขนโอ้โหดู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 เออเออพี่เขาจับได้นะปลาช่อนมือเดียวนะ
อ่ะคือเขาถนัดค่ะ
เราจับ นั่นนั่นอันนี้เรียกแล้วเหรอครับ อ๋อยัง
แล้วแต่ร้านเทสติ้งเขา
อ๋อ
พี่ติ่งเขาจะเลือกของเขาเอง
ทำไมต้องเลือกขนาดนี้ครับเฮียติง
เพราะว่า
นะครับมาดูนี่หน่อยครับ
เพราะว่าเราจะเลือกคุณภาพเนื้อครับ มันจะเป็นที่ว่าตัวที่มันอ้วนที่สุดอะครับ
ครับ โอ้เอาเลยครับเอาเลยครับเฮียติงคัดเลยครับอ๋อนี่โอ้โหนี่นี่นี่
อันนี้คือเขาชำนาญมาก
อันนี้คัดแล้วครับ
ครับครับ นี่เลือกปลาไปร้านครับ
เอสนับเตอร์ปะ
เอาดินอกจากมือไวแล้วตาก็ไวด้วยนะฮะมองไปด้วยเลือกไปด้วยจับไปด้วยมือนี่นี่อืมโบราณเขาบอกว่าอย่าจับปลาสองมือดูนะฮะนี่จับ
ใช่
สองมือสี่ตัวเลยไหม
เฮ้ยเอางั้นเลยอุ้ยไหนผมจับบ้างนี่อ่าได้อยู่
ได้ครับ ต้องใช้ความไวเราจะไม่ล็อกแน่น
ไม่ล็อกเขาเลยนะฮะเออก็นุ่มๆอย่างนี้เอาเข้าใจครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเก็บ
ก็ไม่ให้เขาเครียดด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันที่ร้านตอนนี้เราเห็นคัดตัวก่อนนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะไปเห็นตอนสุกแล้ว
อันนี้คือไม่เอาละพอละ
คือพอก่อนครับ
พอแล้วค่ะ
ผมจะเอาวันต่อวันเพราะว่า
อ่า วันต่อวัน
ใช่
ปลาเผาเราจะต้องใช้เป็นปลาเป็น
อื
ปลาสด
ม
ถ้าเป็นปลาที่ว่ามันตายแล้วหรืออะไรมัน
มันจะไม่
เนื้อมันไม่ได้เลย
นี่คือคุณภาพของเฮียติงนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นการคัดเลือกปลากันเลยทีเดียวขอบคุณมากครับคุณชนทิชาครับ
ค่ะ
สุดยอดมากครับถ้าใครสนใจมาเป็นลูกบ่อได้นะ
ค่ะ
คุณบอยบอยเลยนะ
บอยแพปลาค่ะ
บอยแพรปลาปลาช่อน
ค่ะ
ล้วนๆ
ปลาช่อนล้วน
สุพรรณก็มีปลาช่อนสนใจติดต่อเบอร์เลยฮะ
ศูนย์เก้าแปดค่ะ สองสี่หก ห้าห้าหกสี่ค่ะ
เดี๋ยวจะขอบคุณมากครับคุณชนครับ
ค่ะ
ฝากขอบคุณคุณบอยด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับไปครับตามเฮียติ่งไปครับ
พี่ตั๊กล้างมือ
ขอบคุณครับพี่ติ่งครับโอเคครับมาถึงตรงนี้สวัสดีพี่ติ่งอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับผมพี่ปอ
เฮียติ่งอ่าเมื่อกี้เรียกผมว่าอะไรนะอันนั้นชื่อภรรยา
ครับผมครับ โอมตีพี่ตั๊ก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 
ขอบคุณนะที่ให้เกียรติภรรยาครับ ครับพี่โอเคเห็นไหมบอกแล้วคนมีภรรยาเนี่ยรับรองฮะ
ครับ ครับ อาจารย์
ดีทุกคนโอเคครับ
ดีทุกคน
ครับพี่มาถึงตรงนี้บอกว่าเมื่อกี้เลือกปลามาแล้ว
เลือกปลามาแล้วครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะเข้าเตา
อ่ามาถึงตรงนี้ ขันตับอันนี้อันนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
เข้าเตาอบ เรียบร้อยแล้วครับผม
ประเด็นคือต้องรีบเลยเพราะว่าหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต้อง เพราะว่าเดี๋ยวเกล็ดมันไม่แตกปลามันจะตายนานแล้วมันจะไม่ดีครับผม
เก็บมันไม่แตก โอเคครับงั้นรีบไปก่อนระหว่างนี้ระหว่างนี้จะได้พูดกันไปด้วยเชิญฮะอันนี้พี่เลยฮะ
มันจะไม่สดได้เท่าที่กัน ได้ กบครับผม
พี่กบเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ตั้งแล้วครับ อันนี้ต้องรีบนะครับเพราะว่าเตรียมแล้ว
กบตั้งตั้งบนนี้ตั้งเดี๋ยวช่วยกัน
ปลากำลังสดนะครับ
ครับ
ดูการขั้นขึ้นปลานะครับ อันนี้จะเป็นถังเฉพาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้มีมีอะไรเสียบแล้วครับ
มีเหล็กมีเลดเลดเลดแท่งเลดเหมือนกันมีตะกอน
โอ้เป็นตะแกรง ครับครับ ครอบไปเลยนะฮะ
ครับ
เทคนิคครับเทคนิค อันนี้เฮียติ่งคิดเองครับ
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วสรุป
สิบปีนี่
สิบปี อ่ะอันนี้อะไร
อันนี้คือเชื้ออ้อยที่ว่าสำคัญครับที่ว่าพอมันเกิดเป็นฟันความร้อนจากข้างในเกิดเป็นฟันมันจะไปเกาะตัวปลา
ไปตัวนี้เลย
ใช่ครับ
หัวใจคือตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ไอ้นี่คือ
อ้อยครับชานอ้อยเพราะมันไอ้ความ
ชานอ้อยอ่า
เพราะ เพราะว่าจะมีความหวานมีน้ำตาลมีความหอมอยู่ในนี้พอดี
ใหม่ๆสวยๆ อยู่ในนี้เลยนะฮะอันนี้เทคนิคครับหัวใจลงไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
โอเคเสร็จแล้วปิดฝาเลย
เสร็จแล้วปิดฝา
แล้วไงต่อฮะอันนี้อันที่สองเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
อย่างละฟ่อน โอ้นี่ครับอันสุดท้ายครับมาดูไหมฮะใกล้ๆ ทันทันทันมาแล้วครับ เริ่ม นี่แหละครับ พี่ยังใช้หนังสือพิมพ์อยู่อีกครับพี่
มัน
<laughs> ไม่ค่อยเห็นคนติดติดเตาด้วยหนังสือพิมพ์นานแล้วนะคือหนังสือพิมพ์ตอนนี้หายากแล้วไงกลายเป็นสิ่งที่แบบว่าเด็กสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักแล้วด้วยนะมันจะค่อยไล่ลงไปเองเหรอครับพี่
<laughs> ครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆไล่ลงไป
อ๋อ ปกติถ้าเป็นเตาถ่านปกติถ้าเรียนลูกเสือมาเขาต้องติดจากข้างล่างเนาะ
ถูกต้องอันนี้มันก็ได้จากข้างล่างข้างบน
เออ ครับ
คือว่าถ้าเราจุดข้างล่างเนี่ยฟันมันจะเยอะพี่
ผมมันจะเยอะขึ้นมาก่อน
ใช่มันจะฟันขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเป็นไฟขึ้นมา
อ่า อ๋อนี่เราค่อยๆไล่ลงไปรู้สึกว่าเริ่มร้อนแล้วนะ <laughs> หัวก็เริ่มเริ่มเริ่มร้อน
ต้องร้อนครับต้องออกมาครับ ครับ
ประเด็นคือต้องทำอย่างนี้นานแค่ไหนครับ
ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวหมุนอีกแถบหนึ่ง
หมุนอีกแถบไหมครับว่าไงฮะ
หมายความว่าให้ในเตาใช่แล้วก็
หมุนในเตา ต้องกลับต้องกลับด้านอีกเหรอ
ใช่ไฟพอได้ปริมาณปุ๊บจะทำให้หนังแตกเกล็ดร่อน
เออ
เกล็ดร่อนมันจะไม่เหมือนกับย่างเกลือ
อ๋อ มันจะเดี๋ยวต้องเห็นกันนะฮะเพราะว่าที่พูดเฉยๆอาจจะไม่เข้าใจหนังมันจะแยก
มันต้องเห็น ใช่
จากตัวเนื้อ
ใช่ครับ
เกล็ดมันจะแยกออกมาสวยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับมันน่ากิน
มันน่ากินประเด็นคือต้องใช้ความร้อนขนาดนี้เลย
มันน่า ใช่
ไฟขนาดนี้คือเห็นไหมครับว่า background เราสวยมากเพราะเราไม่สามารถอยู่ใกล้ได้แล้ว
<laughs>
ถ้าอยู่ใกล้กว่านี้เราจะสุกไปด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
มันร้อนมากนะรัศมีมันโหผมว่ามีเกือบสิบเมตรนะต้องอยู่ห่างๆประเด็นคือใช้ชานอ้อยเมื่อกี้ใช้เยอะขนาดไหนแล้วเรามีเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับต้องใช้ให้ได้พอปี
โอ้โหนี่คือปีหนึ่งเหรอ
ครับ
ที่เห็นที่กองหนึ่งใช้ปีเดียว
ใช่ถ้าไม่พอมันจะไปหายา
ไปหาอีกมันหายากสรุปว่าพี่ใช้ชานอ้อยประมาณปีเท่าไหร่ฮะ
ห้าตัน
ห้าตันเอ้ยเคยใช้ต้นอ้อยบ้างไหมฮะ
ต้นอ้อย
เออ แล้วต้นอ้อยก็คือไอ้นี่เลยนะ
ใช่ก็เขาต้องไปบีบน้ำออกอ่ะพี่อีตักครับ
ถามอะไรวะ <laughs> ชานอ้อยเยอะขนาดนี้ มันให้ความแตกต่างกับการย่างเกลืออย่างที่ว่า หรือย่างปกติยังไง
ได้แห้ง
อืม
ได้หอมได้หวานอย่างเกลือเวลามีมันมีอะไรมันละลายออกมามันจะทำให้เสียรสชาติความเค็มใช่
ได้หอม มัน มันจะซึมออกมาเรื่อยๆแต่อันนี้มันจะไม่ซึมออกมา
ใช่ครับพี่ตั๊ก ไม่ซึมลูกค้าก็จะซื้อกลับต่างจังหวัดกันเยอะ
เนื้อปลาแห้งแต่ไม่ใช่เนื้อแห้งนะ
นะ ใช่
มันจะนุ่มอยู่
นุ่มข้างในใช่
อย่างนั้นหอมด้วย หวานด้วย
หอมใช่
โอเคครับ
กับข้าวกับน้ำจิ้มแล้วก็มีเครื่องเคียงเดียว
สำคัญคือมีน้ำจิ้มด้วย
อ่าใช่
เห็นบอกมีน้ำจิ้มสองแบบ
ใช่ครับ
อ่า
เป็นซีฟู้ดกับพริกเผา
ว้าว เดี๋ยวค่อยไปชิมกันบนโต๊ะ
ได้
อันนี้ไฟเริ่มมอดแล้วนะฮะ
ไฟเริ่มมอดครับเดี๋ยวเรา
ต้องกลับเลยไหม
ยังครับต้องรอให้มันเย็นก่อน
ยังอีก อ๋อต้องให้เย็นด้วยฮะ
ตอน ให้มันเย็นกว่านี้อีกหน่อย
ต้องเย็นกว่านี้
ใช่ครับ
สักกี่โมงครับพี่
สักสิบนาที
<laughs> จะต่อยกูเลย
สักสิบนาทีสักสิบนาทีพี่
อ๋อสิบนาที
ครับสิบนาที
เฮียติ่งแบบ
มันเผาเนี่ยมันขึ้นอากาศเลยนะครับ
สักหมัด อ้าวเหรอครับพี่
ลมแรงฝนตกนี่คือจะเป็นอุปสรรคกับของเรา
โอ้โอ้โอ้ถ้าฝนตกอุณหภูมิมันจะเปลี่ยน
ใช่
ทำไงฮะอันนั้น
ต้องกะไฟให้มันเยอะหน่อยให้มันฟังใช่
โอ้ยยากอยู่เหมือนกันนะนี่เราก็โล่งๆนะพี่นะ
ใช่ถ้าเราทึบก็ไม่ได้เวลาฟันถ้ามีลมมีฝนเนี่ยมันจะลำบากเราหน่อย
ครับอันนี้
เพราะอุณหภูมิมันจะไม่คงที่ไม่ง่ายนะครับมองหนึ่งมันง่ายแต่มันไม่ง่าย
ไม่ง่ายนะอันนี้เผาทั้งหมดอย่างนี้ทำอย่างนี้กี่ครั้งฮะ
สองครั้ง
สองครั้งรู้เรื่อง
ดูเรื่อง
รู้เรื่อง
ครั้งหลังเราก็จะใส่น้อยกว่าเก่าหน่อย
เฮียติงบอกว่า ครั้งสองใช้น้อยกว่าครั้งแรกหน่อยอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าครั้งแรกเยอะแค่ไหน
<laughs>
<laughs> เพราะเขารู้อยู่คนเดียว
ใช่
อ่าประเด็นคือผมจะถามว่าเมื่อกี้ก่อนจะใส่ปลาลงไปในนั้น
มัน ครับ
เราได้หมักอะไรไว้ไหม
ไม่ได้หมัก
สดๆเลย
สดๆเลย
ว่ายังไงถ้าคุณได้กินนี้คุณจะบอกได้เลยว่านี่คือเนื้อปลาช่อน
ใช่
ธรรมชาติแท้
ธรรมชาติเราแค่เอาดีออก
ๆอ่า
ดีที่มันขมๆอ่ะเราเอาออกเพื่อลูกค้าที่ชอบกินพุงกินอะไรเงี้ยเขาจะได้กินแบบสะดวก
ครับ เออ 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 นี่จะบอกว่าวัตถุดิบชั้นเลิศสรรสร้างแบบชั้นเลิศเหมือนกัน
ครับผม
ว่าไงใครไม่เคยกินรสชาติปลาช่อนแท้ๆเนื้อนุ่มๆ
ครับ
หอมๆหวานๆเป็นยังไงคุณต้องมาชิมที่นี่
ได้
เดี๋ยวไปนั่งดูโต๊ะกันระหว่างนี้รอดูขั้นตอนต่อไปอันที่สอง
ครับผม เวลาไฟลุกขึ้นมามันจะได้ยินเสียงหนังของปลาจะแตกปับเปาะเปาะ
โอ้ข้างในนะ
ครับแต่มันลั่นเขาเรียกลั่นอย่างพวกเผาปลาพวกอบปลาอบอะไรที่แบบฟางเนี้ย
ลั่น อืม
ก็ใช้ได้นะครับ
แต่ว่าอันนี้เขาใช้ชานอ้อยละ
ไฟมันจะแรงดีกว่าฟางฟางเป็นขี้เถ้าอยู่ครึ่งหนึ่งถ้าเราจุดไปเป็นขี้เถ้าครึ่งอันนี้จะเป็นขี้เถ้าน้อยเลยที่ตักสังเกตดูในเตาขี้เถ้าเขาจะกองเลย
อืม อืมอืม อืม ใช่ใช่ใช่
จากที่เราใส่เต็มนี่นะเนี่ยเดี๋ยวทำใช่เป็นขี้เถ้าน้อย
เอออันนี้หายนะฮะอันขี้เถ้า เหลืออยู่นิดเดียว
ใช่นิดเดียวครับ
เออก็เรียกว่าเขาเผาผลาญหมดแหละ
ใช่ครับถ้าเป็นฟางมันจะจากที่เราใส่เต็มมันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยขี้เถ้าเกินครึ่ง
ครับ แล้วที่สังเกตได้นะครับเมื่อกี้ที่สังเกตได้
ครับ
ควันน้อย
ใช่
เออ
จุดข้างบนกับจุดข้างล่าง
เอออันนี้ควันน้อยอันนี้ดีฮะเพราะว่ามันไม่ทำให้เกิดฝุ่นอะไรมากมาย
<laughs> ครับ ใช่
คือเผาไหม้หมดจดว่างั้นเถอะเรียกว่าเผาได้ดีนะครับ
ใช่ ครับพี่ตั๊กได้ยินเสียงมันลั่น
เออได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ปัก ปักปักปัก
นี่ตึกตึกตึกแปะแปะแปะเออมันลั่นอยู่ข้างใน
อ่า อ่ากำลังรอ
เฮ้ยงั้นเราต้องฟังนี่ดังแล้วดังแล้วดังแล้ว
อ่ะ ไฟเริ่มโทรมเขาก็จะเริ่มข้างใน
นี่ดังอีกแล้วเดี๋ยวจะขอดูตอนหมุนนั่นแหละ
แล้วเอามุ่นให้มันได้
จ้ะมา
อันนี้คือว่าที่เขาขายน้ำน้ำอ้อยอ่ะขวดสิบบาทเนี่ยใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่าเขาหีบขายนะ ก็มาส่งเหมือนกัน
ครับ
ครับอ่าอันนี้คือเช็คความหมาดนะครับ
ครับเช็คความมาถ้าเปียกไปปลาข้างในเรามันจะไม่แห้ง
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อมันส่งความชื้นไปหาปลา
ใช่น้ำตาลน้ำอ้อยเนี่ยที่มันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นฟันมันก็จะไป
จะเคลือบ
คุมตัวปลาไปเคลือบตัวปลามันทำให้หอม
อ่าหลักการก็คือเอาความชื้นจากตัวนี้
ใช่
ที่แห้งๆเนี่ยไปเคลือบตัวปลา
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
แต่ถ้าหีบมาใหม่ๆเลยเราก็ยังใช้ไม่ได้อีกแล้วแหละ
เพราะมันยังไม่หมาด
ใช่เพราะมันยัง
เออต้องไปผึ่งแดดอีก
ใช่ครับ
มันยากตรงนี้นะ
ครับมัน
โอ้ทุกขั้นตอน
<laughs>
เอาละโหวางปุ๊บติดไฟปั๊บเลยนะ
ครับ
ความร้อนเก่าก็มีนะครับ
ครับ อันนี้คือรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายหลังจากหมุนแล้วโอ้แล้วไฟก็ขึ้นแล้วครับไฟขึ้นแล้วครับโอ้ยละอุละอุอันนี้รอบสองสุกแน่นอน
แน่นอนครับผม
อันนี้สุกแน่นอน โอเคครับน่าจะกรอบไหมครับ
โอ้กรอบสิครับ
ดูข้างนอกมันดูนะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะนี่ดูสีดูสี
ดูเนื้อดูเนื้อ
โอ้ยดูครับเพราะมันมันแยกกันอย่างนี้เลยนะ
ใช่
มันม้วนมาให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ธรรมชาติครับแบบนี้เลยนะครับ สีสวยแบบนี้เลยนะครับ ดูครับดูความฉ่ำดูผิวดูผิวอื
อ๋อ
ม เหลืองธรรมชาตินะครับอันนี้ไม่มีการปรุงรสอะไรทั้งสิ้น แต่ที่แน่คือผ่านหน้าผมไปนี่ ได้กลิ่นหอมๆเลยอ่ะตาม
หอมไหม เนื้อมันจะฟูเลยครับ
ความ ความหนาของเนื้อนะครับจะบอกว่ามันจะแห้งไหม
แห้งที่เกล็ดครับ
แห้งข้างนอกนะฮะแห้งที่ข้างนอก
กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวดูโอ้โหดูข้างในครับ
นี่ โอ้ย โอ้โห
โอ้โหดูนี่ผมอยู่ใต้ลมหืม
เอา เป็นไงเป็นไง
หืมกลิ่นหอมมากอะดูความนุ่ม
อืม
อ่าเห็นไหมครับไม่ได้แห้งแข็งเลย
ใช่
มีความนุ่มอยู่ฮะดึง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 นี่ ประเด็นคือเขาบอกว่าข้างในก็กินได้
กินได้
เครื่องในกินได้
กินได้
สำคัญที่คนรู้จักปลาคือตัดดีออกมาแล้วด้วยนะ
ใช่ครับ
ขมขมไม่มี
ไม่มีแน่นอน
แล้วโบราณคนชอบเครื่องในปลาพุงปลานี่สุดยอด
สุดยอด
ก็ต้องชิมกันแล้วครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงสำคัญคือนี่ยังไม่ได้ปรุงเขาด้วยนะครับมาแต่ชานอ้อยอย่างเดียวนะสีนี้โอ้ยดูความนุ่มดูความนุ่มดูความนุ่มโอ้ยขอบคุณมากครับเฮียติงครับโอ้ยนี่เป็นเกียรติมากครับตักให้ผมชิ้นใหญ่มากดูความหนาของเนื้อครับ
ได้ ครับผม ให้ดูความหนา
อยากให้ดูความหนาของเนื้อ นี่อันนี้ ผมไม่เคยเห็น
ครับ
ปลาช่อนเผาที่ไหนเนื้อหนาอย่างนี้
ครับ
นี่เนื้ออ้วนมากครับโอ้โหหนามากดูดิถ้าเทียบกับช้อนอ่ะช้อนปกติไซส์กินข้าว
ครับ อืม
เนี่ยดูความหนาดิเนี่ยดูครับดูครับดูเนื้อครับ
ดูเนื้อ ขาว
ขาวครับข้างนอกเหลืองนี่คือชานอ้อยนะครับ
ใช่ครับ
ดูความฉ่ำครับ โหเนื้อหอมครับไม่มีกลิ่นสาบบางคนบอกว่าไม่ชอบกินปลาน้ำจืดเพราะว่าเนี่ยมันมีกลิ่นดินผมอยากให้คุณมาดมอันนี้อยากให้คุณมาพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อน
หวานไหมครับ
อืม
นุ่มไหมครับ
นุ่มมาก
หวานไหมครับ
แล้วหวานโดยไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
<laughs>
อืมหอมด้วย
ใช่
นี่ไม่ปรุงอะไรเลยนะ อร่อยมากโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนอกจากแค่ อบชานอ้อย
ใช่ครับ
อร่อยมากเลยนี่น้ำจิ้มยังไม่แตะเลยนะเขาบอกน้ำจิ้มนี่ทำสองแบบ
ใช่ครับ เป็นซีฟู้ดกับน้ำพริกเผา
อ่า
อืม
คนชอบซีฟู้ดเหรอฮะ
ชอบน้ำพริกเผา มันแล้วแต่คนชอบครับ
อืม อ้าวโอ้ยเผ็ดดี
ที่นี่จะรสจัดหน่อยครับจะ
<laughs> อืม อันนี้เป็นซีฟู้ดนะฮะดูความข้นครับสีสวยมากเผ็ดหอมเผ็ดกระเทียม
ครับ พริกเราต้องใช้เป็นพริกหอมนะครับพริกขี้หนูไม่ได้ต้องใช้เป็นพริกหอม
อืม หอมจริงๆ
ใช่
อันนี้หอมจริงนะ
ถ้าพริกอย่างอื่นแล้วมันจะเหม็นเขียว
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้เป็นแบบพริกเผาฮะ
ไม่มีเวลาใช่น้ำพริกเผา
ปรุงด้วยอะไรฮะน้ำมะขามเปียกฮะ
ใช่ครับ
แมงดาด้วยเหรอ
อ่ะ
อืมอร่อยนัวๆเลย
นี่ครับ นัวๆไหมครับ
โอ้อันนี้เขาบอกว่าถึงขั้นว่ามีคนมาขอน้ำจิ้มกลับบ้านเลย
ใช่คนมาขอซื้อกันทุกวันแหละครับ
ขอซื้อได้นะครับอันนี้
ครับคนที่ว่าเขา แก่ๆเขาก็จะไปซื้อไปขยำข้าวกินไปจิ้มผักกินอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
อืม ฟินฟินฟินบอกว่าเนื้ออร่อยนุ่มหวานหอมน้ำจิ้มมันรับกันดีเหลือเกิน
ฟิน ใช่ไหมครับ
นี่ผมยังไม่กินผักแก้มนะแก้มมะเขือหน่อยนะ
อ่ามะเขือกินกับพริกเผานี่นะโอ้โหสุดยอดนะครับ
อืม อืมกินเปล่าก็อร่อยแล้วนะ
บางร้านเขาก็จะไม่ค่อยมีหรอกครับมะเขือเผาเพราะว่าทำค่อนข้างยากหน่อย
ไปละ อืมอืมอืมหอมมากมะเขือเผาหอมมาก
ครับ
ปลาก็หอม
ครับ
มะเขือก็หอม
ครับ
เข้ากันเป๊ะ
เป๊ะ
น้ำพริกก็หอมหวานอร่อยเผ็ดนัวผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้จักร้านนี้ผมเชื่อเลยว่ายังไม่ใครรู้จักร้านนี้มากเท่าไหร่อาจจะมีคนที่แบบว่าเฮ้ยรู้จักแต่ไม่กล้าบอกคนอื่น
อ่า ใช่
<laughs> กลัวมาแล้วหมด
<laughs> อ่า
<laughs> แล้วบอกว่าไม่ต้องกลัวครับขอพี่เขาไปเลือกปลาเองทุกวัน
ใช่
ปลามีเยอะตรงนี้สองพี่น้องเนาะ
ใช่ครับสองพี่น้อง
เป็นบางลี่อะฮะ
บังลี่บังลี่อยู่นี่อำเภอสองพี่น้องอยู่นี่
บางลี่อยู่นี่ สองพี่น้องอยู่นี่สองพี่น้องใหญ่มากนะครับ
ครับใหญ่มากอำเภอ
แต่ให้แต่จำไว้ว่าหน้าวัดอัมพวันแล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับเฮียติ่งปลาเผาอบชานอ้อยโอ้ยสุดยอดครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขายตัวเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบใหญ่ไปเอกเลยนะครับ
ทั้งอร่อยทั้งถูกเหรอครับ
จริงๆใช่ต้องบอกว่าคุณภาพสุดยอดครับแน่นอนครับก่อนจะจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับถึงพริกถึงขิงเราจะไปหาของอร่อยอร่อยตามที่คุณต้องการและคุณจะได้มากินมาชิมมาให้รู้เลยว่าอร่อยจริงๆเป็นยังไงรับรองไม่ผิดหวังแล้ววันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากครับสำหรับ เฮียติ่ง
ครับผม
ขอบคุณมากครับเฮียติ่งปลาเผาอบชานอ้อยก็เป็นอีกหนึ่งที่อยากให้คุณรู้จักไว้รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
ครับผม
อบอวนหอมหวาน อบชานอ้อยกับปลาเผาเฮียติ่ง ถึงพริกถึงขิง วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อร่อยมาก
เต็มอิ่มให้ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง